สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล ดีใจ ดีใจเลยครูชุ โอ้โหคาถาน้องอุ๋งอิงโอมเพียงโอมเพียงใช่ไหมคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเล่า มีเรื่องเมาส์มอย รวยกันทั่วหน้านะคะ ซึ่งครูชุก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งหลายคลิปที่ครูชุบอกว่าอะไรเป็นเหตุสังเกตได้ใช่ไหมคะสองสามคลิปที่ครูชูบอกอู้ยขนลุกขนลุกเจ็ดแปดเก้าถูกต้องไหมคะ ดีใจไปกับ เอฟ ซี ของอีราอุ๋งอิงด้วยนะคะ เจ็ดแปดเก้าถูกไหมคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดโอ้โหเราเรื่องเราเรื่องเมาส์มอยค่ะร่วงไหหน้าเวทีนะคะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมร่วงไหนะคะร่วงไหสองตัวครูชูได้พูดไว้แล้ว แปดเก้าเก้าแปด ร่วงไหสองตัวเก้าแปดถูกต้องไหมคะ หลังจากนั้น ครูชูก็ได้บอกว่าอุ้ยขนหัวรุกกับเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมคะก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเก้าครูชูได้พูดไว้แล้วย้อนดูของครูชูได้นะคะที่ครูชูบอกว่าเจ็ดแปดเก้าเป็นเหตุใช่ไหมคะรวยกันทั่วหน้านะคะเพราะอะไรโอ้โหอันนี้นะคะครูชุมาเม้ามอยให้ฟังนะคะ มีนะคะ และก็มีถูกรางวัลข้างเคียง ถูกรางวัลข้างเคียงที่หนึ่งนะคะและก็มอบโชคให้น้องที่เรียบร้อยเขาซื้อเจ็ดแปดเก้านะคะเขาเลยถูกรางวัลข้างเคียงดีใจด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ เมื่อคืนนี้กูชูอะไรโอ้โห นะคะน้องนะคะมาลัยทิพย์มาลัยทิพย์โอ้โหมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะมาทำให้กับอีราอุงอิงนะคะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะคะจนกระทั่งถึง หนึ่งหมื่น โอ้โห นะคะมากมายเลยนะคะมาลัยทิพย์มาแล้วนะคะโอ้โหเต็มเลยนะคะปิดฤดูกาลนี้นะคะน้องต้องได้แน่นอนนะคะของช่องพ่อกรรชัยนะคะ ห้าแสน บาทปิดฤดูกาลนี้นะคะ ห้าแสน บาทน้องต้องได้มากนะคะแต่ตอนนี้น้องได้แล้วนะคะ สองแสน นะคะจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะโอ้โหดีใจดีใจนะคะ เพราะอะไรน้องนะคะเขาเรียกว่าเล่น story นะคะเล่น story นะคะน้องเป็นนักร้องนะคะเหมือนที่ครูหมอนอิงได้บอกไว้น้องเป็นนักร้องน้องไม่ได้บอกตัวเลขนะคะอันนี้คือหมายถึงการแสดงนะคะการแสดงหน้าด้านหน้าเวทีที่น้องล้วงไหที่ศาลแม่ฮันนี่จำลองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการแสดงนะคะ คุณชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ ดีใจไปกับอิหร่าอุ๋งอิง ดีใจไปกับ เอฟ ซี ทั่วๆหน้านะคะ ที่นะคะรวยรวยรวยกันเฮงเฮงปังปังกันเลยนะคะ นี่เขาบอกว่าโอ้โหนะคะ ตอนนี้น้องนะคะ ได้รับฉายาจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่าเจ้าหญิงแห่งโชคลาภโอ้โหนะคะอันนี้คือพ่อพ่อแม่แม่ตั้งให้นะคะนะคุณชูก็ดีใจด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่ารักน้องไม่รู้ตัวนะคะ บอกไม่ถูกคิดดีทำดีนะคะ เชื่อในคาถาอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็พลังเงียบ พลังแห่งความศรัทธา พลังแห่งความชื่นชอบนะคะ ใครได้อยู่เคียงข้างอิรา ใครได้อยู่เคียงข้างน้อง แล้วก็อยู่ใกล้ชิด แล้วก็ได้จับมือกับน้องอุ๋งอิงนะคะ โอ้โหนะคะ โชคลาภมาเยือนเลยนะคะ เขาเลยตั้งฉายาน้องว่าเจ้าหญิงแห่งโชคลาภ หรือเทพีแห่งโชคลาภ บันดาลโชค บันดาลลาภให้กับ เอฟ ซี นะคะ เขาเรียกว่าบางท่านปลดหนี้เลยนะคะ ปลดหนี้ปลดสินไปกับอีราอุ๋งอิงเราเลยนะคะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นน่ารักน่ารักเลยนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ เทพีแห่งโชคลาภ เพชรแท้ก็คือเพชรจริงไหมคะ เพชรแท้ก็คือเพชรแม่ทัพของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่พยุและตรงนี้นะคะ น้องได้เปิดหมวกร้องเพลงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ สังกะสีแตก ทำไมล่ะคะ โอ้โห คนเนี่ยเบียดกันนะคะ แล้วหมู่บ้านนี้นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอพยุเนี่ยโหน่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ ผู้จัดงานนะคะ ให้บรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เข้าไปเลยค่ะ ไม่มีที่ไหนนะคะ มีปรากฏการณ์ที่นี่แหละค่ะ โอ้โห คนศรีสะเกษนี่โอ้โห คุณชูอะไรเล่ามาเร็วๆ อ๋อ ในขณะที่ปิดวิกสังกะสีผู้คนมากมาย เก็บไม่ทันค่ะ ก็เลยให้คนจังหวัดศรีสะเกษที่ตำบลเนี้ยนะคะ พยุเนี่ยค่ะ ให้เข้าไปก่อน เข้าไปด้านในเวทีเลยนะคะ เข้าไปด้านใน โดยที่ยังไม่เสียตังค์นะคะ ยังไม่เก็บตังค์ให้เข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คณะกรรมการผู้จัดงานเจ้าภาพก็ไล่ไปเก็บเงินนะคะ ข้างในเชื่อไหมคะว่าเป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ คนจังหวัดศรีสะเกษหรือชาวศรีสะเกษนะคะ กรรมการนะคะ หรือผู้จัดงานได้ตอบว่าเก็บเงินได้แทบทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้าไปข้างในนะคะ และยังไม่จ่ายเงินนะคะ เก็บได้แทบทุกท่านเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับคนชาวศรีสะเกษนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เขาบอกว่าราชินีหมอรำวิกสังกะสีแตก แล้วคณะกรรมการก็เข้าไปเก็บเงินข้างในนะมันที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะกรรมการก็ดีใจนะคะเขาบอกว่าให้เข้าไปก่อนแล้วก็ไปเก็บเงินที่หลังโอ้โหมีที่นี่แหละค่ะทึ่งมากปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ พอน้องออกมาใช่ไหมคะเอิญฮักนางเอกน้อยโอ้โหท่านั้นแหละค่ะเอิญฮักขึ้นใช่ไหมคะจากนั้นอะไรครูชุยายแล่มนะคะยายแล่มขึ้นโอ้โหนะคะน้องเต้นน่ารักมากเลยนะคะท่าทางน้องนะคะเต้นแบบว่าไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปเต้นน่ารักน่ารักเลยนะคะพอยายแล่มขึ้นเท่านั้นแหละก็หอบฝันมาหลังห้านโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะคะพอหอบฝันมาหลังห้านนะคะร้องกันหน้าเวทีเลยนะคะสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะพอหอบฝันมาหลังห้านเท่านั้นแหละค่ะปึ้มนะคะจากนั้นอะไรอีกครูชุโอ้โหจากนั้นนะคะเขาบอกว่าอยู่ตรงช่วงนี้ค่ะเหมือนฟ้าบันดาลโอ้โหเหมือนฟ้าบันดาลจริงๆนะคะฟ้าบันดาลนะคะกับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งรวยกันทั่วหน้าใช่ไหมคะจากนั้นนะคะเพลงสุดท้าย มอบให้น้องนะคะเสียงคนลือโอ้โหเรืออะไรเมียเศร้าขึ้นเท่านั้นละค่ะตึ้มหน้าเวทีเลยนะคะเมื่อคืนนี้ชาวจังหวัดศรีสะเกษก็สนุกสนานกันเต็มที่นะคะและคืนนี้ไปไหนครูชุคืนนี้ไปไหนอ๋อคืนนี้เหรอคะคืนนี้ไปเล่นที่นะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะคืนนี้จังหวัดสุรินทร์แล้วคืนต่อไปล่ะครูชุอ๋อคืนต่อไปไปที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โอ้โหครูชูเล่ามานะคะจะหมดเวลาอีกแล้ว นะคะตอนนี้ก็ดีใจไปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันทั่วหน้านะคะที่อิหร่านางฟ้าธิดานะคะได้มอบโชคให้ก็ดีใจด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วยนะคะครูชุจะรีบไปไหนครูชุจะรีบไปปูเสือปูสาดนะคะไปแล้วค่ะไปไหนไปจังหวัดสุรินทร์นะคะตอนนี้หน้าเวทีจองเสือจองสาดกันพรึบหน้าเวทีแล้วนะคะคลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย